ตอนนี้ Escape from Tarkov ได้มีอีเวนต์ใหม่ที่น่าสนใจมากๆครับ ซึ่งเป็นอีเวนต์ที่เกี่ยวกับ map ใหม่ ซึ่งถูกซ่อนไว้อยู่ใต้รีสอร์ทของ map Shoreline โดย map นี้มีชื่อว่า Labyrinth ซึ่งมีความหมายคล้ายๆกับคำว่า Maze ที่แปลว่าเขาวงกตและข้างในนั้นจะมีของให้ loot เยอะแบบมหาศาลมากๆเลยครับ มากจนแบบมองไปตรงไหนก็เจอแต่ของให้ loot แต่ว่ามันก็มีบอสสุดโหดที่เหมือนเป็นร่างอัปเกรดของตากิล่า โดยมันมีชื่อว่า Shadow of Starkilla และรวมถึงคิลล่าและพวกการ์ดอีกด้วย
ผมตายเฮียแม่งเยอะสัตว์เลย
โดยเส้นทางก่อนเราจะไปถึงตัววงกตได้ ก็ต้องทำหลากหลาย quest เลยครับ ซึ่งผมจะขออนุญาตไม่เจาะรายละเอียดตรงนี้นะครับ โดยเมื่อเราทำ quest ไปประมาณหนึ่งแล้ว เราจะได้คีย์การ์ดมา ซึ่งจะต้องเอาไปใช้ในการเข้าตัวเขาวงกตแต่ทว่ามันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ เพราะชาวคอมมูทาคอฟมากมายต่างก็มาทำอีเวนต์นี้เหมือนกัน จนเป็นจุดเริ่มต้นการเดินทางของคลิปนี้ครับ
โอ้ตายแน่
เราตายกันหมด เดี๋ยวรวมสติ Logun
เฮ้ยมีคนข้างบน สองคน
เรามากันที่ map Shoreline ครับ ซึ่งผมมากับพี่คิมล็อกแซนนะครับ
เห็นข้างบน
โดยลงมาไม่ทันไร พี่คิมก็สังเกตได้ว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ข้างหน้าครับ
มันเห็นเรายัง
มันจะเห็นละ
ผมอ้อมซ้าย ไม่เห็นเรา เอ็นเดีย ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่งอีกหนึ่ง
ไม่รู้ตัวไกลตายไหมมันมีทั้งหมด3ตัวผมยิงตายไปตัวหนึ่ง
ใช่ใช่
ผมยิงไป2เกมหมดแล้วพี่
นั่นแหละครับ เริ่ม raid แรกมาจะเข้าไปรีสอร์ทก็เจออุปสรรคก่อนเลยครับ เป็น player ตี้3เลยนะ ซึ่งผมก็ยิงได้ไป 2 แล้วพี่คิมก็ยิงอีก 1 แต่ว่าผมก็สู้ไม่ไหวจนตัวเองตายครับ ก็ต้อง reset ใหม่มา raid หน้า ซึ่งในที่สุดเราก็สามารถเข้าถึงตัว Labyrinth ได้นะ และเหตุการณ์ต่อจากนี้ก็จะเป็น raid แรกของผมกับ map ใหม่แห่งนี้ที่อยู่ใต้ดินของรีสอร์ทครับ
ไม่มี ไม่มี
พี่มีกุญแจปะ
มี
ล็อกฝั่งนู้น
ปิดประตูด้วยเด้อ
เออ แล้วสู่อเวจี
ปาระเบิดมา หน้าซีดเลยนะ
มาแล้วมันมาแล้ว เออ โอ้โห ผมอยู่ห้องด้านหลังเป็นทางตันเป็นประตู ตรงไปมีเหมือนเป็นควันสีเขียว
พี่น่าจะเกิดห้องเลข2คิดว่า
ผมน่าจะเกิดห้อง เดี๋ยวนะทางนี้มีทางขวามีห้อง
ห้องที่มีอ๋อนี่ไงกุญแจ
ทางซ้ายมีห้องโอเคทางขวามีห้องทางซ้ายมีห้อง
เอาละครับผมลงมาใน Labyrinth เขาวงกตแล้ว ซึ่งเพื่อนๆอาจจะงงว่าผมจะมองซ้ายมองขวาทำไม สาเหตุที่ผมทำก็คือผมกำลังดูว่าผมเกิดที่จุดไหนนะ ซึ่งมันต้องดูจาก layout ห้องรอบตัว แล้วก็ดูเอาจาก map ที่ผมเปิดดูเอาใน Google คือต้องขอแนะนำกับเพื่อนๆไว้ก่อนครับว่าแบบเนี้ยมันชื่อ Labyrinth ใช่ไหมครับที่แปลว่าเขาวงกตอะซึ่งหน้าตาลักษณะของ map มันนะก็จะเป็นธีมวงกตเลยครับคือมันจะเต็มไปด้วยห้องมากมายที่แบบหน้าตาคล้ายกันหมด ถ้าเกิดว่าเราหลงทางขึ้นมา มันก็ยากที่จะเล่นครับ ซึ่งในระหว่างที่ผมเล่นเนี่ย ผมก็จะดู map เรื่อยๆครับ แล้วก็ลักษณะการ spawn ของ map เนี่ย มันจะเป็น spawn ทั้งหมด 5 จุดครับ เขาจะแบ่ง player 5 คนไปในแต่ละจุด spawn ซึ่งไม่ว่าเราจะมากับเพื่อนกี่คนเนี่ย เขาก็จะจับเราแยกกันครับ แล้วให้เราไปแก้ puzzle ของจุดเกิดนั้นๆ ใช่ครับ เราต้องแก้ puzzle ซึ่งแต่ละจุดเกิดก็มีการแก้ puzzle ที่ไม่เหมือนกัน อย่างของผมเนี่ย จากที่ผมสังเกตดูแล้ว ผมเกิดที่จุดเกิดที่ 1 ครับ เป็น toxic pool ซึ่งอุปสรรคที่ทำให้ผมออกไปจากจุดเกิดไม่ได้เนี่ย มันก็คือควันพิษด้านหน้าครับ จะสังเกตได้ว่ามีควันเขียวๆอยู่ด้านหน้า ถ้าผมวิ่งออกไปก็คือจะ one tap ทีเดียวผมตายเลยแหละ ซึ่งวิธีการแก้ puzzle ของจุดเกิดเนี้ยเราจะต้องหากุญแจให้เจอครับ เสร็จแล้วนำกุญแจไปไขห้องห้องหนึ่ง ซึ่งในห้องนั้นจะมีสวิตช์เพื่อเปิดเครื่องดูดอากาศ จะทำให้เครื่องดูดอากาศดูดควันพิษสีเขียวออกไปครับ แล้วเราจะสามารถออกจากจุด spawn ได้ ซึ่งผมขอบอกเลยว่ามันเป็นประสบการณ์แบบใหม่ในการเล่นเกม Escape from Tarkov เลยครับ เป็นอะไรที่เจ๋งมาก
ออกซ้ายก็จะมีอีก2ห้องแล้วก็ทางขวาอีก1ห้อง
การเกิดห้องอะไร
ห้องหนึ่ง นี่ผมเจอกุญแจแล้ว มันก็ควรจะเขียนว่าเลข1ถูกต้อง P01
3กับ 1เราเกิดฝั่งข้างบน
มีอย่างอื่นให้เก็บไหมกูยังไม่อยากออกไปเลยสัตว์จากใจ อ๋อนี่เปิดประตูตรงนี้
โอเค พี่ น่าจะเปิดประตูได้แล้วกัน
เนี่ยแกสมันค่อยๆหายไปทุกคนเนี่ยดูดิแกสหายไปแล้ว
เฮีย
โอเค layout ข้างหน้าเราจะเป็น เลี้ยวซ้าย เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไปเล่น section ตรง banana
ในระหว่างที่ผมเล่น map นี้เนี่ยผมก็จะคอยดู map เรื่อยๆนะ
พี่เจอตะกิล่าแล้ว
เพราะว่าผมไม่มีความรู้เรื่อง layout ของ map นี้เลยครับ คือเดินเดินไปเดี๋ยวมันจะหลงได้
โอเค
แล้วทุกคนก็รู้ใช่ไหมครับ เวลาเราเล่นทาคอฟอะถ้าเราไม่รู้ map มันค่อนข้างจะลนลานแบบไม่รู้ว่าทางไหนเป็นทางไหน แถม map นี้มันก็มีอะไรที่ทำให้เราตายได้เยอะขึ้น พวกกับดักพวกอะไรมันมีเต็มไปหมดเลย
โอ้ยเฮีย
ซึ่งผมก็จะค่อยๆเดินอย่างระมัดระวังครับ
พี่อยู่ตรงส่วนไหนอ่ะ ผมจะได้เล่นถูก
เฮ้ยเฮียพี่อยู่ตรงทางที่เป็นโค้งแรกของพี่เลย
โอเคได้
ตอนนี้พี่เดินกลับเข้ามาในห้องแล้ว
เดี๋ยวผมจะค่อยๆไปทางขวาหาพี่แล้วกัน
พี่ฆ่าตากิล่าไก่นั่นไปแล้ว กับไอ้คีล่าไปแล้ว
มีเสียงโดด มีเสียงโดด เสียงวิ่ง
โหยเฮียเกาะแม่งแทบไม่เหลือ
ตรงนี้พีคซ้ายเล่นไม่น่าโหแล้ว ผมไม่ได้เอาคีย์ทูมาด้วยไอสัตว์
จะสังเกตจากตรงนี้ได้ว่าจะมีระเบิด tripwire อยู่นะครับ คือถ้าผมเอา multi-tool มา มันจะสามารถปลดชนวนระเบิดได้เร็วมากครับ ใช้เวลาประมาณ 3 วิ คือ multi-tool มันจะเป็น item เหมือนครีมสีขาวครับ มันจะใช้ในการปลดชนวนระเบิดได้เร็วมาก แต่ว่าถ้าเราไม่มี multi-tool มันก็สามารถปลดได้ครับ แต่มันจะใช้เวลานานกว่ามากประมาณ 10 วิ และจะเห็นจากด้านซ้าย อันนี้จะเป็นลวดหนามครับ ซึ่งถ้าเราไปแตะเข้าเราจะติดสถานะติดพิษนะครับ ซึ่งวิธีการแก้ก็จะต้องใช้เข็ม XTG หรือไม่ก็ Perfatolan นะครับ ซึ่งใน map แบบนี้เนี่ยมันจะมีพวก tripwire กับลวดหนามแบบนี้อยู่เต็มไปหมดเลยครับ เวลาเล่นก็ต้องระวังหน่อย แล้วมันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเหมือนหลุมกับดักครับ ซึ่งในหลุมก็จะมีหนามเต็มไปหมดเลยครับ ถ้าเราตกไปก็คือตายทันทีแน่นอน มันทำให้ map นี้เดินทุกย่างก้าวก็ดูมีอันตรายไปหมดนะครับ
สุดดีนะ SS
เดี๋ยวต้องสลับเกาะ อุ้ยเฮีย
เราต้องปิดสวิตช์ ปิดยังไงวะ
ระหว่างเดิน loot ของจู่ๆก็มีเสียงออดดังขึ้นครับ ซึ่งเสียงนี้เกิดจากการที่มีคนเข้าไปในบริเวณโซนกลางของตัว
เสียงดังจัด
map นะครับ ซึ่งความดังของมันเนี่ยดังมากๆจนกลบเสียงเท้าเลยล่ะ โดยวิธีที่จะปิดเสียงนี้เราจะต้องไปหาปุ่มสวิตช์ครับ ซึ่งจะอยู่ตามตำแหน่งต่างๆของ
พี่กำลัง
map เมื่อเรากดแล้วเสียงก็จะหายไป
อยู่ตรงอุโมงค์ ตรงโซนพี่ พี่น่าจะไปหากันได้นะ
ผมอยู่ห้อง เฮ้ย ใครวิ่ง ใครเดินมา พี่เดินมา
พี่พูด
โอเค เดี๋ยวผมพูด
ไม่ได้ยินเลยวะ
ผมกดพูดใหม่
เหมือนจะได้ยินละพี่เปิดไฟเห็นปะ
เห็น ผมเอง
โอเคโอเค สวยสวย
ผมว่าเราเล่นวนขวาดีกว่าว่ะ ถ้าวนซ้ายแม่งพีคซ้าย
ได้
ระหว่างนี้ก็เก็บของเท่าที่เก็บได้ไป มีมิวมีอะไรเต็มไปหมดเลย มี intel ด้วย
เราอยู่ตรงเลข3อะแถวเลข3อะ
แถวเลข3
อ๋อนี่ไงที่ปิด เหี้ยกับดักระเบิดทั้งนั้น
เหี้ยดูแมปไม่ออกเลยงงกลับหัวกลับหางไปหมด ปากกา
เข้ามา อันนี้จุดเกิดอีกจุดเกิดแล้วเป็นทางโค้งระวังข้างใน
อันนี้เป็นจุดเกิด5
มันมีคนใช้ M4
ไม่เห็น น่าจะออกไปแล้วพี่
ปิดประตูเลยปิดประตูเลย
โอ้โอ้อ้ออ้า ผมเจ็บขามาก
พี่ก็ปาระเบิดอีกลูก
อยู่ซ้ายผม
มันอยู่ซ้ายกันเหรอ
อืม
พี่นะ
อืม ข้างหน้า เดี๋ยวผมคว้าระเบิด คุณเน็ต อยู่ซ้าย อยู่ซ้ายอุ้ย จากไหนวะ ดีซิงมั้ง อยู่ห้องซ้ายหน้า
โอ้โห ไอ้เหี้ย
โอ้โห อยากจะเชื่อ
ดูชื่อมันซะก่อน
อยากจะเชื่อ กูอยากจะเชื่อ
หลังจากไล่เคลียร์ตามแต่ละโซนของ map นะครับจนมาเจอกับผู้เล่นคนหนึ่งซึ่งผมก็ปาระเบิดก่อนแล้วค่อยดันมา แต่ก็เจอช็อตอภินิหารเป็นผู้เล่นใส่กระเป๋าใหญ่แล้วก็ peek ออกมายิงผมตายแบบง่ายดายพอไปดูโปรไฟล์แล้วมันก็ยากจะเชื่อครับว่ามันคือคนปกติหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย จากไหนวะ ดีซิงอยู่ห้องซ้ายหน้า
แต่ว่ามันก็รวมกับความ desync ของเกมด้วย มันก็เลยทำให้ POV ตอนตายมันดูแปลกๆนะ
เฮ้ย จากไหนวะ ดีซิงอยู่ห้องซ้ายหน้า
นี่มันด่านโคตรนรกชัดๆ มาตาแรกก็เจอของแบบนี้เลย เดี๋ยวเราก็ต้อง reset เพื่อไปลุยกันต่อนะ อย่างน้อยตานี้ก็ได้ลองแก้ puzzle แล้วก็เดินดูตามโซนต่างๆของ map
Round two fight
พี่เกิดในอุโมงค์วะ
ที่ผมเกิดแล้วมันมีควันสีขาวข้างหน้า ผมเกิดเลข2ต้องไขประตูประตูไหนประตูนี้ไหม ไม่ใช่น่าจะเป็นประตูนี้ โอเค
ใช่ไหมวะ หรือว่ากูเกิดห้าวะ
หาวาล์ว
มีน้ำพิษ ก่อนจะออก ก่อนจะออก มีบ่อบ่อหนึ่งเป็นน้ำพิษ แล้วก็มีห้องทางขวา เออ กูเกิดห้า เชี่ยคราวนี้ เฮ้ย นี่ไง เจอละ
เราต้องหาวาล์ว
แต่ก็ยังไปทางนี้ไม่ได้
เจอแล้ววาล์ว
ต้องไป
แล้วเราก็ไปใส่ที่ท่อที่ใกล้ๆจุดเกิด
นี่ท่อนี้ เปิด เอ
โอเคผมได้ละควันหาย
พี่ได้ละ
พี่เกิด5โอ้โห ไอ้เฮียผมเกิด 2ผมเกิด2
กันเกิดไหนนะ เกิดสองพี่เกิดห้า โอ้ยเฮีย กูตาย ไอ้เหี้ย แม่งเยอะชิบหาย
และแล้วเริ่มเกมไม่ทันใด ผมก็เสียพี่คิมล็อกแซนนะครับ
โอ้ fuck
จากการที่พวกแก๊งสกานั้นลุมชาร์จแบบโหดมากๆ
กีล่า
<laughs> น่าเป็นคนอันเนี้ย บอส อากิล่าตาย
เมื่อกี้จะเป็นตากิล่าร่างใหม่นะครับ ชื่อ Shadow of Tagilla ผมยิงที่หัวมันหลายนัดมากนะ กระสุนที่ผมใช้เป็น SP6 พลังในการเจาะเนี่ยเยอะมากๆแล้ว
น้องมันรัชมา
แต่หมวกที่มันใส่มันเป็นหมวกเลเวล6ครับ ซึ่งปกคลุมล้อมรอบหัวเลยล่ะ นั่นทำให้เวลาเรายิงสู้กับมันเนี่ยเราต้องระวังมาก เพราะว่าเราไม่สามารถยิงหัวมันแล้วแป๊บๆตายได้ มันใช้กระสุนเยอะมากกว่าจะล้มลงได้ครับ
โอ้ยเหี้ยตกใจสัตว์ อ๋อนี่คือปิดเสียง เหี้ยไม่ตายเหรอวะ โอ้ย
และนี่ก็เป็น raid ที่ 2 ที่ผมตาย ซึ่งจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ปกติมากเลยครับ คือผม peek เข้าไปในจังหวะที่เขากำลังปาระเบิดแต่ว่าเขาก็เอาปืนขึ้นมาทันพอดี
เหี้ย ไม่ตายเหรอวะ
เพราะว่ามันช้าไป ผมยิงกระสุนเข้าหัวเขานะ แต่ว่าเหมือนกระสุนจะฉลับ แล้วเขาก็ยิงผมตาย เป็นจังหวะ PVP ที่ปกติมากๆครับ ไม่มีข้อแก้ตัว raid 1เราตายด้วยผู้เล่นน่าสงสัย raid 2ก็ตายด้วย PVP ปกติ แล้วหลังจากนั้นสภาพจิตใจแบบดำดิ่งลงเรื่อยๆ ไม่ว่าผมจะเจอคนแบบไหน เจออะไร ผมก็พร้อมที่จะตายทุกเมื่อ เจ้า map แบบใหม่นี้มันทำลาย mentality ในการเล่นของผมมากๆครับ
ตายหนึ่ง โอ้ย อิมแพกไอ้เหี้ยมันมีห้องขวานี้เหรอวะผมนึกว่าอยู่ข้างหน้าไอ้สัตว์เอ้ย อุ้ยมันยิงผมโอ้ อาดีอาดี โอ้โหผมตายไอ้สัตว์ยิงไม่โดน
มา3 ตัว
เยอะสัตว์ โอ้โหผมตายอีกแล้วไอ้เหี้ย มีคนมา สองตัวอุ้ย ให้กูโคตรเร็วเลยสองตัว ไอ้เหี้ยชิบหาย ชิบหาย โอ้ โอ้โหไม่โดนเหรอวะไอ้เหี้ยเอ้ยไฟไม่โดน
ได้ออกมายังวะ
คน โอ้โห แพ้อีกแล้วพีไฟแพ้
หลังจากผ่านวันแย่ๆไป พอมาถึงวันที่ 2 ผมเริ่มจากอย่างแรกเลยคือ ผมจะศึกษา map ให้เข้าใจมากกว่านี้ โดยปกติแล้วเวลาผมเล่นเกม Escape from Tarkov ผมมักที่จะเรียนรู้ map นั้นให้เข้าใจประมาณหนึ่งก่อน ถึงจะเริ่มลงไปเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น map ไหน ถ้าเกิดว่าผมจะต้องลงไปทำภารกิจ ผมจะต้องลง offline mode แล้วก็จำจุดเกิดหรือว่าจำลายการเล่นให้ชัดเจนก่อน ถึงจะเริ่มเข้าไปเล่น ซึ่งมันจะทำให้ผมมีความมั่นใจในการเดินการเช็คมุม หรือว่าการเล่น play ต่างๆ ที่เราจะทำซึ่งผมพบในวันที่ 1 ว่าผมไม่มีความมั่นใจอะไรเลย ทุกอย่างดูเหมือนเล่นไปตามหน้างานไปซะหมด ซึ่งผมทำไม่ได้ครับ บางคนที่มีความสามารถอาจจะทำได้ แต่ผมทำไม่ได้ ผมก็เลยเริ่มด้วยการเล่นโหมดออฟไลน์แล้วก็เริ่มศึกษาว่าหน้าตาของ map โครงสร้างของ map วิธีทำให้เราจำ map ง่ายๆเนี่ยมันจะต้องทำยังไง จากตรงนี้มันทำให้ผมรู้อย่างหนึ่งว่า ถ้าเกิดว่าเรา aggro Scav แม้แต่ตัวเดียวอ่ะพวกมันจะตามมาเป็นฝูงเลยครับ ตามมาแบบตามมาไม่หยุดจริงๆ ซึ่งวิธีการรับมือที่ดีที่สุดคือเราจะต้องกลับไปที่จุดเกิดของเรา หา cover ดีๆ แล้วก็ค่อยๆ jiggle peek ยิงเขาทีละตัวครับ ถ้าเกิดว่าเรายืนวัดโล่งๆเลย มันมีโอกาสที่เราจะยิงพลาดได้ แล้วพวกนี้มันยิงแม่นมากๆ แล้วบางตัวก็ใช้กระสุนที่โหดโคตรเลย หลังจากนั้น wave ถัดไปก็จะตามมาด้วยบอส ถ้าเกิดว่าบอสมันอยู่ใกล้บริเวณนั้นนะ แล้วสุดท้ายก็คือจะเป็น Killa Killa ใน map นี้มันจะ spawn หลังจากที่ตากิล่าตายครับ โอกาส spawn ประมาณ 55%ที่ผมไปค้นหาดูนะ ซึ่งผมจะสามารถนำสิ่งนี้ไปปรับใช้ใน raid ข้างหน้าได้ หลังจากเคลียร์พวกบอสกับ AI ในโหมดออฟไลน์เสร็จ ผมก็เดินทัวร์ map อย่างจริงจังเลยครับ พยายามดูว่าเราอยู่ตรงไหนใน map แล้วก็ศึกษาเส้นทางและแปลนของ map อย่างละเอียดเลยครับ ซึ่งผมทำอย่างเงี้ยอยู่หลาย raid เลยครับ ประมาณ 4-5 raid ได้ จนผมเริ่มเข้าใจโครงสร้างของ map แล้วก็เริ่มรู้สึกคล่องตัวขึ้นเวลาเล่นนะครับ ซึ่งความพยายามทั้งหมดนี้มันส่งผลให้ raid ถัดไปต่อจากนี้ ที่เพื่อนๆจะได้ดูเป็น raid ที่ผมรอด raid แรกของการเล่น map ใหม่ map นี้ Labyrinth
โอเคผมเกิดสาม
โอเค เฮียมีคนมาดักกูข้างหน้าแล้ววะ
ยังไม่มีเสียงปืนนะแสดงว่าน่าจะยังไม่มีคน aggro bot หรือยังไม่ออกจาก spawn กัน
เอาละครับเรา aggro AI แล้วเรา ต้องรีบกลับเข้าจุด
AI aggro ผมละ
spawn เพื่อเก็บพวกมันก่อนทีละตัว ถ้าเกิดว่ายืนตรงด้านหน้าเนี่ยมีโอกาสที่พวกมันจะดันเราแล้วไม่มี cover ที่จะเล่นครับ
กำลังวิ่งไป เฮียละ อุ้ยเฮีย อ๋อเฮียเป็นคีล่าจริงๆด้วยไอ้สัตว์
เอา
โอ้ยสัตว์เอ้ย
เวรละ
หลังจากเคลียร์ AI ได้ไม่นานผมก็เสียพี่คิมไปครับ
นึกว่าคนไอ้เหี้ย
จากการที่พี่เขาไปยิงตากิล่าเสร็จแล้วเจ้าคิล่าที่โอกาส
โอ้ ย
spawn 55% มันก็ spawn มานะ แล้วก็เก็บพี่คิมไปได้
ครับ
ฉะนั้นเท่ากับว่าตอนนี้จะเหลือ PMC ทั้งหมด 4 คนใน map นะ จะเป็นผม 1 คนแล้วก็ศัตรูอีก 3 คนครับ
เฮียนึกว่าสกราฟไอ้เฮียเอ้ยเปลี่ยนเป็น CBJ เฮียถ้าเปลี่ยนเป็นไอ้นี่น่าจะ โหแม่งไม่ดันพร้อมกัน แม่งเสือกแบบ มันไม่หยุดอ่ะ เฮียดันพร้อมกันน่าจะเอา AP ปาดแม่ง
ข้างหน้านี้จะเป็นจุดเกิด2นะครับ ซึ่งจะเป็นจุด spawn ที่อยู่ใกล้ผมมากที่สุด เดี๋ยวเราจะเข้าไปเคลียร์กัน แต่มันก็ต้องดันเข้าไปทั้งที่แบบยังรู้สึกหวั่นๆครับ เพราะว่าผมเล่นมาหลายตามากๆ ยังไม่สามารถ kill PMC ได้เลยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำสำเร็จไหม ถ้าเราไม่ลองตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง เราก็จะกลัวอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
เปิดประตูไปแล้วด้วย มาไอ้เหี้ยสัตว์กูขอสักคิวไอ้สัตว์เย็ดแม่ได้แล้วไม่ขออะไรละ คิวหนึ่งวันนี้พอใจละ
ผมดันเข้ามาจุดเกิด 2 เรื่อยๆ จนเจอ PMC หลบอยู่ข้างใน แล้วผมก็ kill เขาไปได้ครับ kill นี้มันอาจจะดูธรรมดามากๆครับสำหรับหลายๆคนที่มองดู แต่มันคือ kill ที่สำคัญมากๆสำหรับผม มันเหมือนเป็น kill ที่ปลดแอกความรู้สึกที่แบบ PVP กี่ครั้งเราก็แพ้ครับซึ่งผมรู้สึกดีใจมากๆจนสบถคำหยาบออกมาเลยล่ะ
หนึ่งตายเหลือสี่กับสอง
เวลาที่เราตายหลายๆ raid ติดๆกันอะมันรู้สึกแย่มากๆนะครับในเกมนี้ มันต้องใช้ความอดทนแล้วก็ความกล้าที่จะก้าวข้ามผ่านความผิดพลาดในแต่ละครั้งครับ แล้วก็ปรับตัว ซึ่งหลังจากยิงคนนี้ได้ผมก็แพ็กกระสุนเตรียมลุยต่อครับ และไม่นานก็ได้ยินเสียงเท้าที่เดินเข้ามา
มาแล้ว ตายโดนระเบิดตัวเองตายเหลือตัวเดียว
ปรากฏว่าเสียงเท้าที่เดินเข้ามา มันก็คือ player ครับ ซึ่งเขาดันมาจากอีกฟากหนึ่ง ผมรอเขาทำอะไรสักอย่าง ซึ่งเขาควัก nade ครับ นั่นจึงทำให้ผมรู้มุมเลยว่าผมต้องวิ่งดันเข้าไปทางไหน ผมก็อ้อมห้องทางซ้ายแล้วก็ดันไปกดยิงเขาครับ แล้วเขาก็โลกแล้วก็ปาระเบิดใส่พื้น แต่ว่าตัวเองก็น่าจะวิ่งออกไปทางซ้าย แต่ดันติดกับดักที่อยู่ด้านหน้า เลยทำให้เขาหลบระเบิดที่ตัวเองปาทิ้งไม่พ้นนะ ก็ทำให้เขาฆ่าตัวเองตายไป ซึ่งนั่นทำให้มันเหลือศัตรูแค่คนเดียวครับ ผมก็ลองเช็คทั่วทุกจุด spawn เลย แต่ว่าก็ไม่เจอ PMC อีกตัวหนึ่งครับ ซึ่งถ้าจะรออย่างเดียวให้ kill ได้อีกตัวหนึ่งมันก็ไม่ได้รู้สักทีครับ ผมเลยตัดสินใจที่จะ loot เลยครับ แล้วก็รีบออกจาก raid นี้ ผมก็ loot ได้ทั้ง map เลยครับ ไม่มีปัญหา แล้วเขาก็ไม่โผล่ออกมา ซึ่งไม่รู้ว่าเขาไปไหน แล้วก็นำไปสู่footage ต่อไปก็คือการ loot แบบ montage ครับ และขอจบการเดินทางของผมกับอีเวนต์ใหม่ของ Escape from Tarkov ที่ถือว่าเป็นอีเวนต์ที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยทำมาเลยครับ
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top 40s with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter. Scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.